ถ้าไม่มีฉันก็ไม่ไปกับผู้คน
เธอได้นะ เอ๊ะนี่
เฮ้ยนี่นึกจะไปก็ไปเลยเหรอฮะ
โอ้ยขวายมันไปสิ
ดี ได้ของดีมาแล้ว
ไม่ดีขึ้นไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้น
น้องสาวดึกขนาดนี้แล้วทำไมมาเดินอยู่คนเดียวล่ะเธอหลงทางหรือเปล่า ครอบครัวเธอล่ะ
ครอบครัว ฉันกำลังตามหาครอบครัวฉันพี่รู้จักเหรอ
เธอมากับพี่พี่จะพาเธอไปพบครอบครัวเธอเอง ดีไหมมา <chuckles>
พี่รู้ว่าครอบครัวฉันอยู่ที่ไหนเหรอ
ฉันต้องรู้อยู่แล้วพรุ่งนี้พาเธอไปพบพวกเขาดีไหม <chuckles> เอาล่ะ คืนนี้นอนที่นี่ก่อนดีไหม
พี่หลิว เป็นยังไงบ้างได้ของชั้นดีมาก็คือหล่อนนี่ไง
คนที่ว่าสติไม่สมประกอบคือคนนี้
ใช่แล้วครับ
คุณบอกมาครอบครัวฉันอยู่ที่ไหน
หน้าตาไม่เลว สติไม่ดีไม่เป็นไร ขอแค่ร่างกายใช้ได้ก็พอแล้ว ยังไงตกไปอยู่ในมือคุณเฒ่าแก่พวกนั้นคนปกติก็เป็นบ้าได้
ครอบครัวฉันอยู่ไหน
ที่นี่ไม่มีคนรู้จักเธอและก็ไม่มีใครเป็นครอบครัวเธอด้วยเธอยังไม่เข้าใจอีกเหรอ
ไม่มีเหรอ ไม่มีจริงๆเหรอ
นี่น้องสาวหาครอบครัวเธอไม่เจอแต่สามารถหาคนที่จะมาเป็นครอบครัวให้เธอได้นะ
ถ้าไม่มีฉันก็ไม่ไปกับผู้คน
นี่
เฮ้ยนี่นึกจะไปก็ไปเลยเหรอฮะ
โอ้ยขวายมันไปสิ
โดนอะไรวะน่ะ ดี ได้ของดีมาแล้ว
ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้น
นี่น้องสาว เฮ้ยพวกเขาโง่ไม่รู้อะไรหรอก แต่ว่าฉันฉลาด ฉันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเธอ
คุณรู้เหรอ
ใช่แล้วฟังนะ ขอแค่เธอยื่นมือมาให้ฉันแล้วเอาเข็มนี่ฉีดลงไปที่แขนเธอก็จะรู้ทุกอย่าง
จริงเหรอ
จริงสิฉันไม่หลอกเธออยู่แล้ว
นี่คืออะไรฉันก็ยังไม่รู้อะไรอยู่ดี
ฉีดไปหมดเข็มขนาดนี้เป็นช้าก็คงชาล้มไปแล้ว
ครอบครัวฉันอยู่ที่ไหน
เอาที่เหลือมาอีกสิแล้วเข้า ทำไมยังเฉยอยู่อะหลายเข็มแล้วนะ นี่รอฉันเลยหรือไงอะเอามาอีก เอามา
รีบบอกมาคุณรู้ว่าครอบครัวฉันอยู่ที่ไหนไม่ใช่เหรอบอกฉันมา
เฮ้ยครอบครัวอะไรเล่าอยู่ไหนฉันจะไปรู้อะ
บอกฉันมา
อาอูเธอหลบอยู่นี่สัก2 วันนะฉันกับโกวาหาครอบครัวเธอเจอจะกลับมารับ
นะเจ้าพวกน้าไม่ใช่ครอบครัวฉันเหรอ
นะเจ้าต้องขอโทษเธอด้วยพวกเราไปแล้วนะ รอพวกเราอยู่นี่นะ
เอาตัวไปซ้ำ
มานี่มาเลย
พี่หลิว งั้นคนนี้ ไม่ต้องเอาแล้วดีไหม
จะบ้าเหรอสมองเธอมีปัญหาหรือไงได้ของดีขนาดนี้จะทิ้งไปง่ายๆอย่างนั้นเหรอของดีอย่างเงี้ยถ้าเอาไปขายได้ราคาไม่ใช่น้อยเลยจะบอกให้ เฮ้ยพอแล้ว
กำลังมันเลย
เดี๋ยวของช้ำ
ไม่ช้ำอะพี่เละเลย
บอกฉันที ฉันเป็นใคร
ไม่นานอาหลงก็ช่วยฉันหาเบาะแสของอาอูเจอ ที่แท้เธอถูกแก๊งค้ามนุษย์หลอกไป หญิงสาวที่พวกนายจับไปใช่คนนี้ไหม เฮ้ยนายดูให้ดี
ใช่เธอ
เธออยู่ไหนเธออยู่ที่ไหน พวกเราปลอมเป็นผู้ซื้อเจออาอูที่ห้องชั้นใต้ดินที่หนึ่ง
เยฮู เด็กใหม่สะอาดหมดจดไม่ได้แตะแม้แต่ปลายนิ้ว
นี่เรียกสะอาดหมดจดไม่ได้แตะแม้แต่ปลายนิ้วเหรอ
แหมเฮียหูก็อย่าโมโหไปสิแค่แผลภายนอกเองแต่ภายในสะอาดหมดจดแน่นอน เชื่อ
อาอู